โอเคครับอัพโหลดเสร็จแล้วฮะ ยิงไปครับระยะไกลเนี่ยแรงสาด ดักไว้เลยครับ มาอย่างนี้ก็เจอดิครับ นี่ เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BBQ Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Strike Royale กันอีกแล้วนะครับ และเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมารีวิวฮีโร่ในเกมนี้ให้ดูกัน 1 ตัวนะครับ ผมเป็นตัวผู้หญิงสวยเลยนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Elena นะ ผมได้เล่นไปแบบว่าได้อัพจนเลเวล 9 แล้วนะฮะ ตอนนี้มันก็มี skin ที่เราได้มาฟรีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับที่เพิ่งเล่นเกมนี้ใหม่นะฮะ ต้องได้เล่นตัวนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีฮีโร่แค่ไม่กี่ตัวที่ให้เราได้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของ Elena กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะ ไปกันเลย บูมโอเคครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องบอกว่า Elena เนี่ยเป็นฮีโร่นักยิงนะฮะ แล้วก็นักยิงเนี่ยมันจะมี damage ที่แรง แต่ว่าแลกมาด้วยเลือดที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าหากว่าโดนศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวเมื่อไหร่ครับ มีโอกาสตายสูงเลยนะ อาจจะใช้ skill warp หนีไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ อาวุธของเธอก็จะเป็นปืน sniper ที่มีชื่อว่า Guilty Verdict นะครับ มีระยะการยิงที่ไกลครับผมมี damage แรงนะ แต่ว่ากระสุนของเธอเนี่ยจะมีน้อยนะครับ อัตราการยิงของเธอนะครับ ถือว่าช้านะแลกมากับต้องเล็งแม่นๆน่ะถึงจะให้ศัตรูโดน damage นะครับ โดนไปหนึ่งนัดเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ็บครับ และเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูโดนนะครับศัตรูก็จะถูกเปิดเผยตำแหน่งนะฮะเรามาดูระยะยิงก่อนครับ ประมาณ 20 เมตรเลยนะ การยิงของเธอนะครับ ถ้าหากเรายิงไปแล้วเนี่ยมันจะโดนศัตรูตัวที่อยู่หน้าสุดนะครับ มันจะไม่ทะลุไปข้างหลังนะ ถ้าหากศัตรูเนี่ยอยู่ในระยะไกลๆนะครับ damage เราจะยิ่งแรงนะ ระยะยิงประมาณนี้นะครับ สุดปลายกระสุนนะ 1,440 นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูระยะประมาณเกือบ10 เมตรนะฮะ ดูให้เป็น 10 เมตรแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะ เหลือ 900 กว่าครับ damage เบาลงนะ ถ้าระยะใกล้ครับประมาณ 5 เมตรเลยอ่ะ 700 ครับผม และถ้ายิงจ่อๆแบบนี้ 720 นะครับ โอเค ความแรงก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราอยู่ข้างนอกประมาณนี้นี่เราจะไม่เห็นหุ่นยนต์ข้างในนะ เดี๋ยวผมจะยิงแล้วก็ผมจะถอยออกมาให้มันพ้นระยะการมองเห็นนะ จะให้ดูว่ากระสุนของเธอเมื่อเรายิงโดนศัตรูไปแล้วเนี่ย มันจะยังทำให้แสดงตำแหน่งศัตรูอยู่ระยะหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอเค มันจะเห็นประมาณ 1 วิครึ่งหรือว่า 2 วิประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูกระสุนของเธอครับ กระสุนของเธอมีแค่ 4 นัดนะฮะ ดูจากขีดสีเหลืองข้างล่างหลอดเลือดของเรานะครับ แล้วก็ดูระยะเวลาการชักไกปืนยิงแต่ละนัดครับ นี่ผมกดรัวๆเลยนะ ยิงช้าประมาณนี้ครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็น skill ของเธอนะฮะ ก็จะมีชื่อว่า Space Sweep Enhanced นะครับ Elena จะเปิดอุปกรณ์และวาร์ปไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะครับ ระหว่างที่เราวาร์ปไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ให้อาวุธของเรา 15% เป็นเวลา 3 วินาทีนะฮะ ผมจะอยู่ให้ระยะสุดปลายเลยนะ สุดปลายปืนนะครับ ดูก่อนว่า ดอกแรกเนี่ย 1,400 นะครับผมประมาณนี้นะ และถ้าเราวาร์ปมาตรงนี้ครับ
No shadow,
และยิง ไป
no trail.
1,500 กว่าๆนะครับ โอเค เพิ่มไป 15% ก็ประมาณนี้นะฮะ skill นี้สามารถวาร์ปทะลุกำแพงได้นะครับ
Out of nowhere.
นี่ฮะ ระหว่างที่เราใช้ skill เนี่ยมันจะมี delay นิดนึงนะฮะ ประมาณ 0.5 วิจังหวะนี้ศัตรูสามารถยิงเราได้นะครับ เนี่ยตอนเราวาร์ปเนี่ยมันจะหมุนตัวก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดู skill ultimate ครับ ก็จะมีชื่อว่า Trigger Mania นะฮะ Elena จะเปิดเผยตำแหน่งศัตรูทั้งหมดพร้อมทั้งอัปเกรดระยะยิงและจำนวนกระสุนอย่างมหาศาลนะฮะ อีกทั้งระหว่างนี้นะครับกระสุนของเรายังสามารถทะลุตัวศัตรูได้ด้วยนะครับ คือเรายิงตัวแรกแล้วมันจะทะลุไปโดนตัวหลังๆด้วยนะฮะ skill ultimate ก็จะมีเวลาต่อเนื่องอยู่ที่ 10 วินาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาใช้กับหุ่นยนต์พวกนี้กันเลยดีกว่านะครับผม กดใช้ ultimate ไประยะเราไกลขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ทะลุหมดเลยนะครับ ทุกตัวนะ เรามาลองใช้ ultimate กันใหม่ครับ เวลาเราใช้ ultimate เนี่ยมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่ข้างล่างหลอดกระสุนนะครับ ultimate จะไม่สามารถยิงทะลุกำแพงได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ Elena เนี่ยผมจัดว่าเป็นฮีโร่ที่เล่นค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าเราต้องเล็งให้แม่นๆอยู่พอสมควรนะฮะ เนื่องจากกระสุนเธอมีจำกัด การยิงแต่ละนัดเนี่ยมีความหมายมากนะฮะ ถ้ายิงไม่โดนเลยเนี่ย กว่าจะ reload กระสุนได้อีกก็ใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ คอยดักทางนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ ให้ยิงดักหน้าไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดจะเล่นตัวนี้ครับแนะนำให้อยู่ในทีมที่มีตัวแท้งหรือว่า fighter อยู่แล้วนะครับ พวกนี้จะสามารถปกป้องเราได้นะแล้วก็มีน้องๆถามเข้ามานะครับว่าชิปเนี่ยมันจะใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับ ผมมีแนะนำเลยนะฮะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาดูในหน้าชิปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แนะนำชิปครับ ทีนี้มันจะมีให้เลือกฮีโร่ที่เราต้องการนะ สมมุติเราจะใช้ Elena ใช่ไหมฮะ กดมาครับ มันจะมีทั้ง core ทั้งชิปให้เราเลือกเลยนะครับ แต่ว่าใครที่มีชิปหรือ core แบบไหนเนี่ยอาจจะใช้ไปก่อนก็ได้นะครับถือว่าแก้ขัดไป และเราก็อาจจะเอาชิปต่างๆ และก็ core ต่างๆเนี่ยที่เราคิดว่าเหมาะสมกับฮีโร่นั้นๆมาใส่แทนได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนที่เกมแนะนำเสมอไปนะฮะ โอเค เกมนี้เรามาในด่านล่าสมบัตินะฮะ และผมขอเลือก Elena มาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทีมเราจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทีมเรามีฮีโร่นักยิงทั้งนั้นเลยนะฮะ ในขณะที่ของฝั่งเขานะครับ มีทั้งนักยิงทั้ง fighter นะครับผม แต่เกมนี้นะครับดูแล้วว่าน่าจะเป็น bot นะ เรามาลองดูกันครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ทีมเราต้องมีฮีโร่ fighter หรือว่าตัวแทงคอยแทงให้เราครับ โจครับโจอีกตัวหนึ่งฮะโอเคสวยงามครับดาวินมาแล้วโอเคสวยงามครับถอยมา เข็นมาแล้วครับเข็นมาแล้วอีกทีเดียวฮะ ถอยไปก่อนวะ ดูครับระยะเรายิงไกลมากนะ ถ้าเกิดเรายิงไกลๆเนี่ยศัตรูเลือดลดเป็นข้อเลยนะครับ เข้ามาใกล้แล้วฮะ ยิงอยู่ใกล้ยิ่งเบาครับ damage ครับ โอเคผมขอแยกไปก่อน อีก10วิครับอีก10วิ ดูฮะยิ่งอยู่ใกล้ <laughs> ยิ่งยิงเบานะครับ แล้วโจเข้ามาแล้วฮะ โดนไปดิโจไม่โดนฮะ เข็นอีกทีเดียวพวก โอ้โหมันไม่ให้เราอัพเลยวะ โดนไหมครับ ดาวินทีเดียวพวก โอเคครับโดนอัพโหลดเสร็จแล้วฮะ ยิงไปครับระยะไกลเนี่ยแรงสาด ถอยมาฮะ ดาวินครับโดนระยะไกลๆนะเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับโดน เข็นครับเข็นครับ โอ้โหอีกทีเดียวฮะ แล้วไปหามุมสวยๆก่อนพวก โดนดาวินยิงครับเกือบตายฮะ โชว์อีกตัวเดียวฮะ มันไปไหนเนี่ยเคน ไปตรงกลางแล้วนะฮะ มาแจกกระสุนให้ทั่วๆครับ โดนแล้วครับผม ดาวินเหลือตัวเดียวแล้วพวก ถอยมาฮะ นัดเดียวครับเน้นๆ ถอยมา โดนเจ็บแล้วครับเจ็บแล้วดาวินไปแล้วฮะโจอีกตัวนะครับแต่ว่าเคนมาซ้อนกันมาซ้อนก่อนนะครับ โอเคสวยงามฮะ โจมันอยู่ข้างๆนี่ว่ะ โอ้โหโดนครับ กันไว้ก่อนพวกกันไว้ก่อนกระสุน โจมาแล้วพวก ทีเดียวทีเดียวพวกโอเค ยิงขู่ไว้ครับยิงขู่ไว้ สวยงามฮะ เรารักษาเวลาไว้ได้นะครับนี่ถ้าเกิดผมตายนี่แย่เลยนะครับเมื่อกี้นะถ้าตายปุ๊บเนี่ยของมันจะตกหมดเลยนะครับก็เปิดโอกาสให้ศัตรูเข้ามาเก็บได้นะฮะเจอบอทก็ถือว่าง่ายไปครับไม่ตายสักตัวเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูอีกสักเกมดีกว่านะครับคือเกมนี้ยิ่งแรงสูงๆนะครับการมีทีมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะฮะยิ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนเราสามารถคอได้เนี่ยสามารถเรียกรวมกันได้นะครับว่าเราจะไปทางโน้นทางนี้นะครับจะไปทำอะไรจะไปคิวตัวไหนนะฮะแต่ถ้าหากเหมือนผมเนี่ยเล่นโซโล่นะครับจับคู่ไปเจอกับใครไม่รู้นะต่างคนต่างเล่นก็ต้องใช้ทักษะในการเล่นนิดนึงนะครับโอเคเกมนี้ก็ขอให้ทีมเรามี fighter หรือว่าแทงคอยคุ้มกันเราหน่อยนะฮะเป็นโหมดคุ้มกันนะครับเราจะต้องคุ้มกันรถนะ skill โล่นี้ไม่น่าจะเหมาะนะครับกับโหมดนี้นะน่าจะเอาเป็นอะไรเดียเป็นการตายอันนี้ไปดีกว่านะครับ Quantum Space นะดูเหมือนว่าผมจะเจอบอทอีกนะครับไม่เป็นไรครับถือว่ามาสาธิตวิธีการเล่น Elena ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับเป็นบอทก็ใช่ว่าจะไม่เก่งนะครับบอทก็สามารถฆ่าเราตายได้เหมือนกันนะฮะถ้าเราเล่นไม่ดีนะครับเกมนี้ทีมเรามีแบ็กแจ็คนะครับผมเป็น fighter มา1ตัวนะก็สามารถคุ้มกันเราได้ระดับหนึ่งนะครับ ไปลุยกันเลยฮะ รีบวิ่งไปที่รถนะครับผมเราต้องรักษาระยะห่างให้ดีนะฮะ อยู่ประมาณนี้แหละดีแล้วนะ โอตอน กระสุน reload ครับ โอตอน แมรี่ แมรี่อีกทีเดียว ไปไหนเนี่ยแมรี่ครับถอยมาก่อน โดนดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้วจังหวะนี้ เกือบตายครับแบ็คแจ็คถ้าไม่หนีอย่างนี้ตายนะเว้ย โอ้ตอนมันกลางโล่ครับยิงไม่เข้านะยิงแมรี่ไปก่อน ตายครับผม เปิด ulti แล้วยิงแรงสุดขั้วครับ ตายฮะโอเค จัดไปแมรี่กำลังวิ่งมาฮะ มาทางไหนวะเนี่ย ดักไว้เลยครับ โดนสอยไปแล้วครับ โอ้ตอนมาอีกแล้วฮะ อย่าหันหลังให้เราแบบนี้พวกเรายิงสอย ร่วงนะเว้ย นี่ แมรี่มาเลยครับอ้อมหลังมานะดักไว้เลยครับ มาอย่างนี้ก็เจอดิครับ นี่ วาร์ปเข้าไปยิงถึงที่นะครับระยะเผาขนนะ เลือดเข้าเหลือน้อยนะครับเราสามารถวาร์ปไปได้นะ และโอตอนมันกันตัวนี้ครับ โอตอนโอตอนเหรอ โอตอนเหรอครับโอตอนเหรอครับ
Out of nowhere.
มันสร้างโล่อะ ไม่ทันครับ โล่แตกแล้วพวก ไปไหนพวก พักแป๊บหนึ่งครับแมรี่กำลังเดินมาเหรอครับ มาตรงนี้ไม่สวยนะครับโอเค ไปเข็นเข็นเข็นอีกทีเดียวพวก ถอยก่อนถอยก่อน แมรี่มาอย่างงี้สวยครับ ถอยนะฮะ ยิงหลังมันดิ มันกันข้างหน้านี้ยังยิงหลังมันนะครับ นี่สอยไปฮะ ผมกันรถต่อไปเรื่อยๆครับแล้วโดนลากมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ แบ็คแจ็คเนี่ย skill ค่อนข้างโกงนะครับตอนนี้นะ ถ้าฆ่าหรือว่าช่วยฆ่าเนี่ย skill โซ่นะครับโซ่ที่ดึงอ่ะมันจะ reset ใหม่เลยนะ ใช้โซ่ได้ดีทีครับ พยายามเล็งให้แม่นแล้วก็รักษาระยะไว้นะครับ ถ้าหากศัตรูมี skill warp หรือว่าพุ่งมาเนี่ยเราต้องเกิดระยะไว้ด้วยนะฮะ โอ้ตอนมาหาเราอ่ะเราเปิด ulti แล้วอ่ะ หมดเลย กระสุนหมดเลยโล่มันยังไม่หมดนะฮะ ตายครับ ไปเรื่อยๆฮะ แมรี่มาข้างหลังอีกแล้ว เข้ามาดิพวก ตายครับ โอเคให้เพื่อนเราดันเข้าไปก่อน เราขอเล่นอยู่ไกลๆก่อนนะฮะ เพื่อนเราจะดันได้หรือเปล่าครับโอ้ตอนถอยแล้วนะฮะโอเคเพื่อนเราดันสำเร็จครับผม บอทก็จะเล่นง่ายประมาณนี้นะครับจะเล่นง่ายหน่อยนะฮะถ้าเกิดคนเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าผมตายไม่ต่ำกว่า2ตัวแล้วนะครับดูสกอร์กันหน่อยนะครับเกม0ไปนะฮะ
The victory belongs to you,
โอเคสำหรับ เอลีน่านะครับการเล่นก็จะมีประมาณนี้นะ
and the killing belongs to me.
อย่างน้อยในทีมเราต้องมี fighter หรือว่าตัวแทงเอาไว้สักหนึ่งตัวนะครับไว้คอยคุ้มกันเรานะเพราะว่าตัวเราเนี่ยบางมากครับหากโดน fighter ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาล้วงเนี่ยโดนไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับและเรานะครับต้องรักษาระยะห่างในการยิงนะครับยิงระยะไกลเท่าไหร่ damage เรายิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ต้องฝากทุกๆคนนะครับให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่มีฮีโร่ตัวไหนเนี่ยอยากให้ผมรีวิวนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ครับ